สัมมนาโหนเกษียณที่เราจัดกันไปสัปดาห์ที่แล้วคุณแพน
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับที่เข้ามาร่วมงานกันเยอะเลย แล้วก็วันนั้นต้องบอกว่าบรรยากาศสนุกมากๆเลยนะครับได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารเงินในช่วงของวัยเกษียณครับ
ใช่ค่ะ
โดยทางวารสารการเงินธนาคารครับร่วมกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจัดเสวนาโหนเกษียณ Special อี พี ทางออก แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ ติดดอยสู่พอร์ตเกษียณสุขได้รับความสนใจจากนักลงทุนอย่างมากครับบรรยากาศในการเสวนาก็เป็นไปอย่างเข้มข้นสนุกสนานโดยคุณอัศเดชคงสิรินะครับกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกล่าวว่ากองทุนประหยัดภาษีนั้นได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐอย่างเต็มที่เพื่อสร้างพอร์ตเกษียณสุขตามช่วงอายุการกระจายความเสี่ยงพอร์ตลงทุนในช่วงที่ตลาดมีความผันผวน ขณะที่คุณชวินดาหานรัตนกูลครับนายกสมาคมบริษัทจัดการลงทุนหรือว่า เอ ไอ เอ็ม ซี กรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์กองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชนกล่าวว่าโค้งสุดท้ายของการโอนเงินลงทุนจาก แอล ที เอฟ มายังไทย อี เอส จี เอ็กซ์ จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ถือเป็นจังหวะทองที่นักลงทุนไม่ควรมองข้ามครับเพราะว่าไม่รู้ว่าปีหน้านั้นจะได้สิทธิ์แบบนี้อีกหรือเปล่านะครับซึ่งการลงทุนนอกจากจะมีเงินกลับเข้ามาในรูปของเงินปันผลผลตอบแทนในรูปของ Capital Gain แล้วก็ยังจะทำให้กองทุน แอล ที เอฟ ที่เหลืออยู่จากวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้จะกลายเป็นกองทุนเปิดทั่วไปนะครับ
ก็จะไม่มีคำว่า แอล ที เอฟ กองนี้ถ้าเกิดสมมุติมีกองแม่ที่เป็นกองลักษณะเดียวกันจะถูก เข้าไปเป็น subclass ของกองแม่ ถูกโยกเข้าไปเป็นกอง subclass ของกองแม่ แต่ถ้าเกิดกองแม่ไม่มีนะคะ ก็จะกลายเป็นกองที่กองใหม่เลย เป็นกองทุนหุ้นปกติ ที่ผู้จัดการกองทุนก็จะทำหน้าที่บริหารเป็นไปตามปกติ ถ้าไม่ได้ถูกโยกไปกองแม่ ถ้าอยู่เป็นกองเดี่ยวๆเลย ก็อาจจะต้องถูกบังคับให้ปิดกองทุนตามกฎเกณฑ์กลตค่ะ สามสิบห้า ราย
ทางคุณมนรัตน์พดุงสิทธิ์กรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Land and House กล่าวว่าหลักการในการเลือกหุ้นครับจะเน้นหุ้นที่มีเงินปันผลสูงกระแสเงินสดที่มั่นคงซึ่งแม้ว่าโครงสร้างตลาดทุนไทยจะไม่ได้เติบโตที่สูงมากนักแต่ก็ยังมีบางบริษัทครับที่มีแนวโน้มการขยายตัวและต่อยอดธุรกิจได้ใน สองถึงสาม ปีข้างหน้า ทางด้านของคุณกุลฉัตรจันทวิมลรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสสายงานพัฒนาธุรกิจบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน ยู โอ บี ประเทศไทยกล่าวว่าปัจจุบันเซ็ตอินเด็กซ์มีราคาถูกครับซึ่งปัจจัยดึงดูดความสนใจจากนักลงทุนนั้นอยากให้มองสถานการณ์ที่ดีที่สุดดัชนีนั้นมีโอกาสครับที่จะขึ้นไปถึง หนึ่งพันสามร้อยแปด จุดโดยมีอัตราผลตอบแทน สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฝากของคุณชยนนท์รักการจนันท์ Head Coach and Co-founder ของ Finnomena บอกว่าตลาดหุ้นไทยนั้นตอนนี้อยู่ในจุดที่เหมาะสมกับการเข้าซื้อนะครับคาดว่าดัชนีหุ้นไทยนั้นน่าจะกลับมาอยู่ในช่วง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้ครับ
สำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เรามีรูปแบบอ่านนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ของวารสารการเงินธนาคาร หรือว่าเข้าไปดูนะคะ ทางด้านของ Money and Banking Channel นะคะ มีคลิปนะคะที่เราไลฟ์ไว้
ครับ
มีรายละเอียดเจาะลึกมาฝากกันด้วยนะคะ กลับไปดูย้อนหลังกันได้ค่ะ